Yummy English รู้ศัพท์วันละนิด เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน หัวข้อในวันนี้คือ Magic E เมื่อเราเพิ่มตัว e ท้ายคำศัพท์ แล้วทำให้คำอ่านและความหมายเปลี่ยนไป ไปดูกันเลย เรามาเริ่มต้นคลิปนี้ด้วยการทบทวนสระเสียงสั้นกันค่ะ อย่างที่เรารู้กันว่าสระในภาษาอังกฤษมี 5 ตัวหลัก นั่นก็คือตัว A E I O U ซึ่ง 5 ตัวนี้จะเป็นสระเสียงสั้น ออกเสียงดังนี้ A แอะ ออกเป็นเสียงสระแอะ หรือสระแอ E เอ เสียงเอ หรือเสียงเอ I อิ เป็นสระอิ O อ เป็นเสียงอหรือเสียงอนั่นเอง และ U อะ เป็นเสียงอะไม้หันอากาศ ลองไปดูสระเสียงสั้นเหล่านี้ในคำศัพท์กันดีกว่า เริ่มต้นที่ตัว A ค่ะ M A T M A T mat สังเกตนะคะว่าตัว M เป็นสีดำเนี่ยจะเป็นพยัญชนะต้น ส่วนตัว A นะคะจะใส่เป็นสีแดงไว้นะคะ เป็นสระแอะหรือสระแอนั่นเองค่ะ และตัว T ใส่เป็นสีเขียวนะคะ หมายถึงตัวสะกดค่ะ ซึ่งในภาษาอังกฤษเราจะต้องออกเสียงพยัญชนะต้นตามด้วยเสียงสระ แล้วก็เสียงตัวสะกดนะคะ อย่างที่เราลองออกไปเมื่อกี้นี้นะคะ m at mat คำต่อไป D A D d ad dad หรือจะเป็นคำนี้ C A N K an can และอีกหนึ่งคำค่ะ อาจจะดูมีพยัญชนะต้นมีตัวสะกดเยอะหน่อย อย่างเช่น cr ก็เป็นเหมือนคำควบกล้ำนะคะ รวมเป็น cr a x cr a cray แล้วก็สะกดด้วยตัว sh ซึ่งเป็นการรวมกันประสมกันให้เป็นเสียงเดียว รวมกันจะออกเป็นเสียงเชคล้ายๆเสียงชอช้างนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำสุดท้ายนี้จะออกเสียงว่า crash crash ต่อไปตัวอย่างสระเสียงสั้น ตัว e a p 8 pet h n hen R A D raid และคำสุดท้าย L E N D L E N แล้วก็ลงท้ายด้วยเสียง d นะคะ เป็นเสียงตัว d จะอ่านว่า lend ต่อไปตัว I E K I T kit R I D rid F I N fin หรือคำนี้เป็นคำสองพยางค์นะคะ ก็จะเห็นว่าคำแรกจะใช้เป็นตัว I E นะคะ เป็นสระ M I D M I D mid ส่วนคำข้างหลังนะคะ จะออกเสียงว่า do รวมกันอ่านว่า middle middle ซึ่งแปลว่าตรงกลางนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นเสียง o อเป็นเสียงอหรือเสียงอนั่นเอง เช่นคำว่า m o p mop mop dr o p drop h ot hot r o b rob ในหน้านี้จะเห็นว่าตัว O ออกเสียงเป็นสระอหรือสระอนั่นเอง และตัวสุดท้ายค่ะคือตัว U อะ เป็นเสียงสระอะหรือเสียงไม้หันอากาศค่ะ คำแรก M U S T S T ก็จะต้องออกเสียงเสและเสียงเทนะคะ ก็จะเป็น m a st must k a t cut r a n run cr a ch crutch crutch เอาละค่ะ เราจะเห็นว่าตัว A E I O U ที่เรายกตัวอย่างมาทั้งหมดนะคะ เป็นเสียงสระเสียงสั้นหมดเลย คราวนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือคำศัพท์ที่มี A E I O U อยู่ในนั้น แต่เผอิญว่าท้ายสุดของคำศัพท์มีตัว e มาปิดท้าย การออกเสียงจะเปลี่ยนไป แล้วก็ความหมายก็จะเปลี่ยนไป ก็คือมันสะกดไม่เหมือนเดิมแล้ว มันก็จะกลายเป็นคำอื่นความหมายอื่นค่ะ ซึ่งเสียงสระที่ออกนะคะ ก็จะเป็นการออกเสียงตามชื่อตัวอักษรสระนั้นๆนะคะ พูดแบบนี้อาจจะงงเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่า อ่ะอย่างเช่นคำนี้ K I T K I T สังเกตว่ายังไม่มีตัว e มาปิดท้าย มีแค่สระตัวเดียวคือตัว I e k I t kit ถ้าเราเจอแบบนี้เราก็จะออกเสียงว่า kit แต่ทีนี้มันยังมีคำศัพท์อีกคำหนึ่งนะคะ ที่มันหน้าตาคล้ายกัน แต่มันเพิ่มตัว e เข้ามาแบบนี้ กลายเป็น kite สังเกตนะคะว่ามี i มีตัวสะกดตัวสีเขียวก็คือตัว t นะคะ แล้วก็มีตัว e ต่อท้าย เป็นการจับคู่ i กับ e เสียงของตัว i e จะเปลี่ยนกลับนะคะ ไปเป็นเสียงของตัว i นั่นก็คือเป็นสระ i เพราะฉะนั้น kite จะไม่ได้อ่านว่า kit แต่จะออกเสียงเป็นสระ i ก็คือ k i t kite kite และแน่นอนค่ะ ความหมายก็จะเปลี่ยนไปด้วย kit kit แปลว่าชุดอุปกรณ์นะคะ ส่วน kite kite แปลว่าว่าว ทีนี้เรามาดูเสียงสระที่เปลี่ยนไปจากเสียงสั้นจะกลายเป็นสระเสียงยาวนะคะ จาก a แอะเมื่อ a จับคู่กับ e จะออกเสียงเป็นสระ a e เอเมื่อ e จับคู่ e จะออกเสียงเป็น e I e เมื่อเปลี่ยนเป็น I คู่ e จะออกเสียงเป็นสระ I O อ O คู่กับ E จะออกเสียงเป็น O
และ U อะ U คู่กับ E จะออกเป็นเสียงสระ U หรือ U
ซึ่งถ้าในคำศัพท์คำนั้นออกเสียงเป็นสระ U มันจะออกเป็นเสียง U ในวงเล็บค่ะ ทีนี้ทุกคนสังเกตไหมคะว่า ระหว่างตัวสระ a e i o u มันจะมีบางสิ่งบางอย่างคั่นอยู่แล้วค่อยเป็นตัว e ตบท้าย ซึ่งเป็นตัว magic e ของเรา ไอ้ตรงช่องว่างนั้นแหละค่ะ มันคือตัวสะกด ถ้าเราเอาตัวสะกดไหนมาใส่ตรงกลางนี้ เราก็จะต้องออกเสียงตัวนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างการสะกดคำของแต่ละตัว ค่อยๆทำความเข้าใจไปด้วยกันนะคะ เชื่อว่าไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ตัวแรกจากแอะเป็น a เช่นคำนี้ค่ะ tap tap เมื่อเติม e เข้าไปจะเปลี่ยนเป็นสระ a จาก tap จะเป็น tape cam จะเปลี่ยนเป็น came cat จะเปลี่ยนเป็น Kate คำว่า Kate เราอาจจะไม่ได้เจอตัวเขาเดี่ยวๆ แต่เราอาจจะไปเจอในคำศัพท์บางคำที่ลงท้ายด้วย kate อย่างเช่น certificate แปลว่าใบรับรอง หรือ dedicate แปลว่าอุทิศ เสียง e เอเปลี่ยนเป็นสระ e ดูตัวอย่างเลยค่ะ จากคำว่า pet เปลี่ยนเป็น Pete them เปลี่ยนเป็น theme ต่อไปค่ะตัว i e เปลี่ยนเป็นเสียงสระไอ อย่างเช่น min min เปลี่ยนเป็น mine hit เปลี่ยนเป็น hide bit เปลี่ยนเป็น bite o อเปลี่ยนเป็นเสียง o เช่น not เปลี่ยนเป็น note rob เปลี่ยนเป็น robe cop เปลี่ยนเป็น cope
U อะเปลี่ยนเป็น u u หรือ u
อย่างเช่น cut cut เปลี่ยนเป็น cute tub tub เปลี่ยนเป็น
tube
plum เปลี่ยนเป็น plume ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะทดสอบตัวเองว่าเข้าใจเรื่องนี้หรือเปล่า หรือว่าอยากจะลองเขียนคำอ่านดูนะคะ ขอให้ทุกคนหยุดคลิปไว้ก่อน แล้วไปดาวน์โหลดใบงานใต้คลิปฟรีๆนะคะ ลองทดสอบดูว่าตัวเองสะกดได้หรือเปล่า แล้วเรามาดูกันในคลิปนี้ แต่ถ้าใครอยากจะฝึกพูดฝึกอ่านไปพร้อมๆกัน ก็ไปดูต่อได้เลย ตัวอย่างคำศัพท์ตัวแรก จากเสียง a แอะเปลี่ยนเป็นเสียง a hat hat หมวก hate hate เกลียด man man ผู้ชาย mane mane แผงคอสัตว์ cap cap หมวกแก๊ป cape cape เสื้อคลุม ผ้าคลุมไหล่ ถ้าใครคิดไม่ออกว่า cape หมายถึงอะไร ให้นึกถึง Doctor Strange ผ้าคลุมของเขานั่นแหละค่ะ ก็คือ cape plan plan วางแผน plane plane เครื่องบิน Mad, mad โกรธ โมโห Made, made ทำ เป็นกริยาช่องที่ 2 และ 3 ของคำว่า make. Tap, tap เคาะ แตะเบาๆ Tape, tape สายเทป เทปกาว Can, can สามารถ Cane, cane ไม้เท้า Sam, Sam Sam เป็นชื่อนะคะ Same, same เหมือนกัน ตัวอย่างคำศัพท์ e a เปลี่ยนเป็น e Pet, pet สัตว์เลี้ยง Pete, Pete Pete เป็นชื่อค่ะ Them, them พวกเขา Theme, theme หัวข้อ สาระสำคัญ Let, let อนุญาต Delete, delete ลบออก คำนี้ก็จะเปรียบเทียบ let กับ lete นะคะ Gen, gen คำย่อของ generation แปลว่า รุ่น Gene, gene ยีน ลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ตัวอย่างคำศัพท์สระ i e เปลี่ยนเป็นสระ i Rid, rid กำจัด Ride, ride ขี่ Sit, sit นั่ง Site, site สถานที่ตั้ง พื้นที่ Hid, hid ซ่อน เป็นกริยาช่องสองและช่องสามของคำว่า hide. Hide, hide ซ่อน เป็นคำกริยาช่องหนึ่งค่ะ Tim, Tim ทิม Time, time เวลา Fin, fin ครีบปลา Fine, fine ดี Bit, bit ชิ้นส่วนเล็กๆ น้อยๆ Bite, bite กัด ตัวอย่างคำศัพท์สระโออเปลี่ยนเป็น o Hop, hop กระโดด Hope, hope ความหวัง Cop, cop ตำรวจ Cope, cope รับมือ จัดการ Rob, rob ปล้น Robe, robe เสื้อคลุมยาว Not, not ไม่ใช่ Note, note บันทึก Con, con ต่อต้าน แย้ง Cone, cone กรวย ตัวอย่างคำศัพท์ สระ u อะเปลี่ยนเป็น u หรือ u Cut, Cut ตัด Cute cute น่ารัก Mutt mutt สุนัขพันทาง Mute mute ปิดเสียง เงียบ Tub tub อ่าง Tube tube ท่อ หลอด Plum plum ลูกพลัม Plume plume ขนนก โอเคค่ะ สำหรับบทเรียนนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักตัว Magic E หรือว่าตัว E ที่อยู่ท้ายสุดของคำที่ทำให้คำอ่านของคำศัพท์คำนั้นเปลี่ยนไป และความหมายก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ จะเห็นว่าตัวอย่างคำศัพท์ที่เราเอามาเปรียบเทียบกัน บางสระมีมาก บางสระมีน้อย จริงๆ แล้วเราก็พยายามที่จะหาคำศัพท์ที่มันสะกดเหมือนกันนะคะ มาลองเปรียบเทียบให้ทุกคนได้เข้าใจได้เห็นภาพนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นยังมีคำศัพท์ที่ออกเสียงตามหลักการนี้อีกมากมาย เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกซึ่งเป็นการรวมคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัว e ของแต่ละเสียงสระเลยนะคะ ใครที่ลองฝึกสะกดฝึกอ่านฝึกออกเสียงดูแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังบ้างนะคะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ